คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็สำหรับการประกวดนะครับสำหรับมิสแกรนด์ภูเก็ต สองพันยี่สิบหก นะครับก็ถือว่าสุดเดือดนะครับเพราะทางด้านของไอรินแนบสุขนะครับหมายเลขสี่เนี่ยก็สามารถที่จะทำคะแนนนะครับเข้ารอบคว้ามงกุฎอย่างสมศักดิ์ศรีแล้วก็ขณะที่เสียงเชียร์นะก็บอกว่าดันสนั่นฮอลเลยทีเดียวครับ ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับสุดเดือดของเวทีมิสแกรนด์ภูเก็ต สองพันยี่สิบหก ได้สร้างโมเมนต์สุดประวัติศาสตร์อีกครั้งครับเมื่อไอรินแนบสุขผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่ได้โชว์ฟอร์มสวยเฉียบนะครับตั้งแต่รอบเปิดตัวจนคว้ามงกุฎนะครับ The Speed of Andaman คว้าตำแหน่งเนี่ยสามารถไปครองได้ก็คือมิสแกรนด์ภูเก็ต สองพันยี่สิบหก เป็นลูกสาวคนใหม่ของภูเก็ตนะครับอย่างสมศักดิ์ศรีท่ามกลางเสียงเชียร์ที่สะเทือนฮอลล์แกรนด์บอลรูมโรงแรมโนโวเทลภูเก็ตเลยทีเดียวครับ
สำหรับไอโอลินนะครับขออภัยครับสำหรับไอรินนะครับโดดเด่นตั้งแต่รอบชุดว่ายน้ำด้วยลุคสดใส ออร่านางงามจัดเต็มนะครับจนคว้ารางวัล Best in Swimsuit นะครับก่อนจะกลับมาพิฆาตใจกรรมการอีกครั้ง ในรอบชุดราตรีด้วยลุคที่หรูหราสง่างาม ระดับมิสแกรนด์นะครับพร้อมบุคลิกที่เฉียบคมทุกก้าวเดิน การแข่งขันนะครับขยับสู่ความเข้มข้นสุดในรอบ สอง คนสุดท้าย ระหว่างไอรินและน้ำอิงสุทธิดาเอียดปู ที่ต่างปล่อยพลังสปีด ปล่อยพลังสปีดและตอบคำถามอย่างมั่นใจนะครับ ชัดเจนและมีพลังและมี inner นะครับ แต่ที่สุดแล้วเนี่ยเสียงเฮกึกก้องเมื่อชื่อของไอรินหมายเลข สี่ ถูกประกาศเป็นผู้ชนะนะครับ คว้าตำแหน่งมิสแกรนด์ภูเก็ต สองพันยี่สิบหก เป็นลูกสาวภูเก็ตคนใหม่โดยที่แฟนนางงามเชื่อว่าเธอจะไปได้ไกลบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์อย่างแน่นอนครับ